วันนี้เราจะพาไปแอ่วเมืองพะเยา ท่องเที่ยวแหล่งน้ำธรรมชาติที่อยู่ใจกลางเมือง และได้ชื่อว่าเป็นแหล่งน้ำที่มีขนาดใหญ่อันดับสามของประเทศไทยเลยล่ะค่ะ แหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้มีชื่อว่า กวานพะเยาค่ะ คำว่ากวานเป็นภาษาพื้นเมือง ซึ่งหมายถึงหนองน้ำหรือบึงน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งคำนี้มีใช้ในท้องถิ่นล้านนาเฉพาะที่จังหวัดพะเยาแห่งเดียวเท่านั้นค่ะ กวานพะเยาจึงเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่รูปพระจันทร์เสี้ยว ที่ถูกโอบล้อมด้วยทิวเขาสลับซับซ้อนอย่างสวยงาม และมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ หรือ ยี่สิบจุดห้าสองเก้า ตารางกิโลเมตร รวบรวมลำห้วยต่างๆมากถึง สิบแปด สาย เป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่อันดับหนึ่งในภาคเหนือ และเป็นแหล่งประมงน้ำจืดที่สำคัญที่สุดของภาคเหนือตอนบน ซึ่งมีพันธุ์ปลาน้ำจืดกว่า สี่สิบแปด ชนิด เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาชนิดต่างๆ เช่น ปลากาย ปลาสวาย ปลาเทโพ ปลาจีน ปลานาย และปลานิลค่ะ เมื่อหลายร้อยปี พื้นที่ในบริเวณนี้เป็นชุมชนที่มีวัดวาอารามอยู่มากมาย ต่อมากรมประมงได้ทำประตูกั้นน้ำเอาไว้ เพื่อให้ประชาชนได้มีน้ำใช้ในฤดูแล้ง และกั้นไม่ให้น้ำไหลแรงไปท่วมสวนไร่นาที่อยู่ปลายน้ำในฤดูฝน จึงทำให้บริเวณกวานพะเยาที่แต่เดิมเป็นชุมชนโบราณและวัดหลายแห่งต้องจม
ช่วงเวลาแห่งการท่องเที่ยวมาถึงอีกแล้ว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท สำนักงานลำปาง ชวนนักท่องเที่ยวมาแอ่วเหนือที่ลำปาง เที่ยวสุขสนุกต้อนรับปีมะเสง ยี่สิบสี่ มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ เชิญร่วมฉลองเทศกาลตรุษจีนสุดยิ่งใหญ่ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลำปาง ในงาน The Great Chinese New Year สองพันยี่สิบห้า รับความปัง เสริมความเป็นสิริมงคลตลอดปีมะเสง ชมการแสดง แสง สี เสียงสุดตระการตา แก้ปีชง พร้อมสักการะขอพรเทพเจ้า ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม เที่ยวงาน China Town at ลำปาง ณ บริเวณถนนประสานไมตรี ร่วมฉลองเทศกาลตรุษจีน รับความมั่งคั่ง มั่งมี ปีนี้สนุกสนานยิ่งกว่าเดิม ชม การแสดงงิ้ว เชิดสิงโต มังกร การขับร้องเพลงจีน และกิจกรรมอื่นๆ ชิม ช็อป แชะ สินค้าและอาหารจีนภายในงาน กุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรัก ชวนมาบอกรักที่ลำปาง สัมผัสบรรยากาศนั่งรถม้า ชมบ้านเก่าเมืองลำปาง สิบสี่ กุมภาพันธ์ จดทะเบียนสมรสบนหลังช้าง ต้อนรับวันแห่งความรักกับกิจกรรม รักเธอเท่าช้าง คชบาลสารรัก ณ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ต้นเดือนมีนาคม เที่ยวงานเทศกาลดอกเสี้ยวบาน บ้านป่าเมี่ยง อำเภอเมืองปาน ชมความงามดอกเสี้ยวบานที่บานสะพรั่งทั่วหุบเขา สัมผัสวิถีชุมชน พักผ่อนโฮมสเตย์ ชิมอาหารท้องถิ่น ชมการแสดงพื้นบ้าน เลือกซื้อสินค้าชุมชน เพลิดเพลิน และสนุกไปกับกิจกรรมมากมาย สิบสาม มีนาคม วันช้างไทย ณ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ มาดูช้าง เล่นกับช้าง ให้อาหารช้าง ดูช้างอาบน้ำ ชมการแสดงช้าง ฝึกเป็นควานช้าง และทำบุญตักบาตรร่วมกับช้าง ชมช้างกินอาหารบนสโตก และประกวดซุ้มอาหารช้าง ปลายเดือนมีนาคม ร่วมงานรำลึกประวัติศาสตร์สะพานรัษฎาภิเษก ขัวหลวงรัษฎา หนึ่งร้อยแปด ปี ชม นิทรรศการ และการแสดงแสง สี เสียง สุดตระการตา เพลิดเพลิน กับการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชน และอาหารท้องถิ่น ณ กองหิมวัง สามสิบ มีนาคม ถึง หนึ่ง เมษายน เที่ยวงาน สุขสันต์หรรษา รถไฟรถม้านครลำปาง พบกับมุมถ่ายภาพย้อนยุคสุดคลาสสิก ชมการแสดงแสง สี เสียงบนเวที ซื้อสินค้า อาหาร และผลิตภัณฑ์ชุมชน พลาดไม่ได้ แล้วพบกันที่ลำปาง
Baby you are my light，你点亮我的爱。Forever shine，命中注定的安排，我明白，流星划过窗台，
บรรยากาศสุดชิลตื่นตาประทับใจแสงสียามค่ำริมกวาน
你的存在
พะเยา
把我的夜空填满，多绚烂，烟花在盛开。Baby you are my light，你点亮我的爱。Forever shine，命中注定的安排，我明白，流星划过窗台，抹上极光的色彩。
你的存在把我的夜空填满，多绚烂，烟花在盛开，有你在，Baby you are my light，你点亮我的爱，Forever shine，命中注定的安排，我明白，流星划过窗台，抹上极光的色彩，你的存在把我的夜空填满，多绚烂，烟花在盛开，有你在，Baby you are my light，你点亮我的爱，Forever shine，命中注定的安排，我明白，流星划过窗台，抹上极光的色彩，你的存在把我的夜空填满，多绚烂，烟花在盛开，有你在，Baby you are my light，你点亮我的爱，Forever shine，命中注定的安排。